สวัสดีครับ วันนี้หลังจากที่ ไม่ได้มาป่าล้อมนา 3-4 วันนะครับ หลังจากที่ ฝนตก แทบทุกวันเลย วันนี้ได้มาที่ ป่าล้อมนาของผม มาดูไม้ป่า ดูจากไม้ป่าที่อยู่ในแปลงยางพาราแห่งนี้นะครับ ที่เห็นอยู่ข้างหน้านี้คือต้นแดงครับ ที่อยู่ระหว่างต้นยางพาราสองต้น สูงตรงเลยนะครับ สุดยอดเลยครับต้นแดงต้นนี้ จะขึ้นไปสร้างอาณาจักร ข้างบนของ ยอดยางพาราแล้ว ส่วนต้นนี้ มะค่าโมงเอาเม็ดมาฝังนะครับเมื่อปีที่แล้วปีนี้ก็ งอกขึ้นมาแล้วก็เลยมาทำความสะอาดรอบต้นให้เขาหน่อย ช่วง หน้าฝนอย่างนี้ก็ จะรกๆหน่อยนะครับ เพราะว่าคนที่ ตัดหญ้า ปีนี้ว่าจะเอารถมาปั่นหญ้าเขายังไม่ว่าง ต้นชาติครับ <coughs> สวยๆเลยต้นชาติ ไม้ป่าช่วงนี้ ทุกต้นของผมก็ เขียวขจี เพราะว่าได้รับน้ำ ฝนเต็มที่เลยนะครับ นี่คือต้นแดงนะครับ น่าจะเป็นต้นแดงที่ สวยที่สุดแล้ว เดือนหน้านี้เขาก็จะอายุครบ5 ปีแล้วนะครับต้นแดงต้นนี้ สูงมากเลย ต้นยางพาราก็อุดมสมบูรณ์ดีนะครับ เอาไม้ป่ามาปลูกแทรกระหว่างต้นยางพาราอย่างนี้ก็ ไม่มีปัญหานะครับไม่มีปัญหา ไม่ได้ขัดขวางการเจริญเติบโตของกันและกัน เพราะว่ายางพาราก็เป็นไม้ป่าชนิดหนึ่งนั่นแหละครับ พอเอาไม้ป่าอย่างอื่นมาปลูกเสริมเขาก็อยู่ด้วยกันได้ ดูอย่างต้นชาติต้นนี้ ต้นชาติเป็นต้นตระกูล ยางนาเหมือนกันนะครับ เรียกว่าต้นยางเหียน สวยเลยนะครับ ปีนี้ผมมา <coughs> แต่งกิ่งให้เขาแล้ว ต้นยางพารา สองต้นที่อยู่ข้างๆก็ สวยดีมากๆสมบูรณ์ดีเลยนะครับ ถัดมาเป็นต้นยางนาครับ <coughs> ต้นยางนาก็ได้มาแต่งกิ่งให้เขาแล้ว สวยเลยนะครับ ต้นยางนา จะขึ้นไปสร้างอาณาจักรที่อยู่ข้างบนโน้น ถัดไปต้นนั้นก็เป็นต้นยางนาเหมือนกันนะครับ สวยๆเลยต้นยางนา ส่วนต้น ยางพาราต้นนี้ต้นเล็กๆอายุ6 ปีแล้วก็ยังเล็กๆอยู่ ปล่อยไว้เลยนะครับ ดูต้นยางนาต้นนี้ครับ เดือนหน้านี้จะครบ5 ปี แต่ความโตของเขาดูสิครับ หลังจากที่ผมมาแต่งกิ่งให้เขาแล้ว โตมากๆเลย โตสมบูรณ์เลยนะครับ แต่งกิ่งให้อย่างสวยงามแผลอย่างสวยงามเลยนะครับ ต้น ยางพารา แต่งกิ่งเสร็จก็เอาทิ้งไว้ในร่องของยางพารานั่นแหละนะครับ ให้เขา ได้ย่อยสลายลงไปเป็นปุ๋ยของไม้ป่าเป็นปุ๋ยของยางพาราแถวนี้ นี่ก็ต้น ยางนาอีกต้นหนึ่งครับ สวยๆเลยนะครับต้นยางนาแถวนี้ แต่งกิ่งให้แล้ว ต่อไปลำต้นของเขาก็จะ อ้วนๆแล้วนะครับถ้าแต่งกิ่งอย่างนี้ ต้นยางนา ส่วนนี้ก็เป็นต้นตระกูลต้นยางนาอีกต้นหนึ่งครับ ต้นกุง เรียกว่าต้น ยางพวงครับ ใบหนาๆโตๆเลย สวยเลยนะครับต้นกุงหรือต้นยางพวง ลำสูงตรงสวยมากๆเลย สุดยอดเลยครับไม้ป่าของผมปีนี้ ระหว่างต้นยางพาราต้นนี้ กับต้นโน้น มีไม้ป่าอยู่2 ต้น สมบูรณ์ไปด้วยกันเลยนะครับทั้งยางพาราทั้งไม้ป่า ต้นนี้ต้นพยุงครับ สูงๆเลย ส่วนนี้ สุดยอดเลยครับ ต้นยางเหียนหรือต้นชาติ สวยๆ แต่งกิ่งให้แผลสวยๆแล้วนะครับปีนี้ ต้นชาติ นั่นก็ต้นชาติหรือต้นยางเหียนครับ สวยงาม ช่วงนี้ฝนตกทุกวัน ไม้ป่าแล้วก็ยางพาราเขียวขจี ได้รับน้ำฝนเต็มที่ แถวนี้ต้นไม้ป่ามีหลายชนิดนะครับ นอกจากต้น ยางนา ต้นชาติ ต้นพยุงแล้ว ก็ยังมีต้นตะแบกเปลือกบางหรือต้นเปื่อยครับ ปีนี้สูงเลย ปีที่แล้ว ต้นเตี้ยๆอ้วนๆ ปีนี้แต่งกิ่งแล้วนะครับ รูปทรงสวยแล้ว ระหว่างต้นยางพาราต้นนี้ กับต้นยางพาราต้นโน้น ก็มีไม้ป่าอยู่สองต้น เป็นต้นแดงครับ แล้วก็ต้นพยุง สวยไปด้วยกันนะครับ 3-4 ต้นนี้ ต้นแดงกับต้นพยุงต้นนี้ ข้างบนยังโล่งเลยนะครับ ปีนี้น่าจะทะลุ ขึ้นไปสร้างอาณาจักรอยู่เหนือ ต้นยางพาราแล้ว แต่งกิ่งให้แล้วครับ แต่งกิ่งให้แล้ว สวยๆเลยแต่งกิ่งให้ แผลสวยๆเลยนะครับ ต้นแดงนี้นำมาปลูกไว้หลายต้นนะครับ ต้นแดง เป็นต้นไม้ที่เนื้อแข็งเนื้อดี เอามาสร้างบ้านทำที่อยู่อาศัยนี้สุดยอดเลยนะครับ โดยเฉพาะทำเสา ตรงๆอย่างนี้เป็นเสาอย่างสวยเลยนะครับ ถัดไปที่เห็นอยู่ข้างบนคือภูเขานะครับ ป่าล้อมนาของผมมีภูเขาล้อมรอบอยู่3ด้าน ฝั่งนี้ แล้วก็ฝั่งด้านนี้ก็ เป็นภูเขานะครับ ที่เห็นอยู่ไปข้างโน้นก็คือภูเขา ถัดจาก ป่าล้อมนาของผมก็เป็นภูเขาสองด้านแล้ว ส่วนด้านนี้ก็เป็นภูเขาเหมือนกันนะครับ เป็นภูเขา เป็นเทือกเขาภูพาน ภูเขาล้อมรอบ สวยงามเลยนะครับ ที่ป่าล้อมนาของผม วิวสวยงาม มีภูเขาล้อมรอบอยู่3ด้าน แต่จริงแล้วก็มาทิ้งไว้ตามร่องอย่างนี้แหละนะครับ ลกๆอย่างนี้ก็ รอวันจัดการครับ เพราะว่าบอกรถไถ ที่เขา ติดเครื่องปั่นหญ้าไว้แล้ว ต้นพยุงต้นนี้ ทรงพุ่มหนาดีเลยนะครับ สวยๆเลย หลังจากที่ แต่งกิ่งให้เขาก็ดูโล่ง ดูโล่ง มากๆเลยนะครับ ส่วนข้างล่างก็ มีเถาวัลย์ เถาวัลย์พวกนี้ก็ ไม่ได้มาเลื้อยบนต้นไม้ป่าของผมหรอกครับ เพราะผมมาบ่อย ผมจัดการแทบทุกวันเลย ถ้ามีเถาวัลย์ ไม้ป่าสวยๆครับ ไปดูต้นรังต้นนี้หลังจากที่ผมแต่งกิ่งแล้วก็มีกิ่งแขนงออกมาข้างๆ ตรงแผลที่ผมแต่งนั่นแหละ ต้นรังครับ สูงๆ แต่ข้างล่างก็มีกิ่งแขนงหลังจากที่ผม เห็นไหมครับใบสวยงามมากเลยนะครับต้นรังใบแดงๆ กิ่งแขนงข้างล่างนี้ไม่เอาไว้นะครับ ไม่เอาไว้ ผมจะลิดออกให้เขาเลย ลิดออกให้เขาเลยกิ่งพวกอยู่ข้างล่าง แผลพวกนี้น่าจะ ยาวเกินไปเดี๋ยวผมจะเอาเลื่อยมาแต่งอีกรอบหนึ่ง เอารูปทรงให้สวยงามไว้ก่อนนะครับขึ้นไปอยู่ข้างบนโน้น ต้นยางนาต้นนี้สวยขึ้นทันตาเลยนะครับหลังจากแต่งกิ่งแล้ว รูปทรงสวยงามเลยนะครับ แต่งกิ่งให้แล้ว ต้นยางนาพวกนี้ปลูกเมื่อปีที่แล้วนะครับปีนี้จะเข้าปีที่สอง ปลูกป่าครับเห็นว่างๆมี ต้นกล้าพันธุ์ ก็นำมาเสริมเรื่อย แต่ตั้งใจว่าในป่านี้จะ รักษาระยะห่างนะครับรักษาระยะห่าง การปลูกป่าที่ป่าล้อมนาของผมในสวนยางพารานี้ยางพารา 4x5 ครับ ไม้ป่าที่แทรกกลาง หลังจากที่ ต้นยางพาราเขาไม่ให้ผลผลิตแล้ว โค่นออกเมื่อไหร่ ไม้ป่าก็จะเหลือ 4x5 แต่ ที่อยู่ข้างล่างโน้นนะครับที่เป็นแถว ไม่ 4x5 แล้วนะครับพวกนั้น เป็นไม้ป่าที่ปลูกเป็นแถว รอบๆถนนก็อยู่ที่2 เมตรหรือเมตรกว่าๆนะครับ2 เมตรหรือ เมตรกว่าๆนะครับที่อยู่ตามรอบๆโน้น แต่ที่อยู่มองเห็นไปเขียวๆอยู่ด้านหน้าโน้น เป็นป่าธรรมชาติที่ไม่มีระยะเลยนะครับไม่มีระยะ มีเม็ดของ มะค่าโมง เม็ดของ ต้นอะรางหรือต้นนนทรี หรือเมล็ดของต้นแดงผมก็ เอาไปขุดไปฝังไว้นะครับ จึงไม่มีระยะเลยนะครับฝั่งนู้น แต่ที่อยู่ตาม คันนาตรงนั้นก็ ระยะเมตรหนึ่ง2 เมตรนะครับ ในสวนยางพารา จะเป็นระยะ 4x5 สรุปแล้วไม้ป่า ในแปลงของป่าล้อมนาของผม จะมีทั้งไม้ป่าที่ปลูกแบบไม่มีระยะ และปลูกแบบถี่ คือระยะ2 เมตรระยะเมตรกว่า แล้วก็ ปลูกแบบ ห่างๆ 4x5 ในแปลงยางพารา ยางนาครับปีที่2แล้วปีนี้ สวยดีเลยนะครับใบเขียว มันวาวเลยนะครับ ปีนี้น่าจะเจริญเติบโตดี มีหลายต้นนะครับยางนาแถวนี้ มีหลายต้น นั่นก็ต้นยางนา ส่วนต้นมะค่าโมงก็เอาเม็ดมาฝังไว้เรื่อยๆครับ แถวข้างล่างนี้เป็นแถวของปาล์มนะครับปาล์มน้ำมันที่ผม ไปเก็บเม็ดแล้วก็มาเพาะไว้ในถุง นำมาปลูกไว้ ป้องกันดินสไลด์ลงไปที่แปลงนาข้างล่าง ปีนี้ก็ เก็บผลผลิตแล้ว 2-3 ครั้งแล้วนะครับ ปาล์มน้ำมัน ไม่ได้ใส่ปุ๋ยไม่ได้บำรุง แต่เขาก็ มีผลผลิตให้เก็บเกี่ยวอยู่นะครับ ปาล์มน้ำมันที่ปลูกไว้ในแปลงยางพาราของผมมีทั้งหมด76ต้นนะครับ ที่อยู่ฝั่งนี้ก็20กว่าต้นแล้วก็ที่อยู่ข้างล่างโน้น30กว่าต้นแล้วก็ฝั่งโน้นอีกด้วยนะครับ โอ้ ต้นไม้ผมทำไมเป็นอย่างนี้ครับเนี่ย หักครับโอ้น่าเสียดายจริงๆเป็นอะไรครับเนี่ย โอ้ น่าเสียดายมากๆเลยครับ น่าเสียดายมากๆเลย เป็นต้น มะค่าโมงครับ ทำไมจึงหักลงไปอย่างนี้ครับเนี่ย เดี๋ยวจะเอามีดมาแต่งแผลให้ คงไม่เป็นปัญหาหรอกครับ ไม่เป็นปัญหา ผมดูแล้ว น่าจะไม่ตายนะครับ น่าจะไม่ตาย ช่วงนี้หน้าฝนนะครับ หน้าฝน ฝนตกบ่อยมากเลยนะครับ ฝนมาอีกแล้ว ไม้ป่าในแปลงยางพารา ปีนี้มีความสวยงามครับ สวยงามมากๆ เห็นอย่างนี้แล้วมีความชื่นใจครับ โดยเฉพาะไม้ป่าที่ปลูกไว้ ตรงนี้แถวนี้มีแต่ต้นพยุง เห็นไหมครับต้นพยุงสวยๆเป็นแถวเลยครับต้นพยุงฝั่งนี้ สวยงาม ต้นพยุงนี้ปลูกไว้เยอะนะครับ ที่ป่าล้อมนาของผมมีประมาณ 400 กว่าต้นนะครับ ต้นพยุง โดยเฉพาะในแปลงยางพารานี้มีเป็นร้อยๆต้น สวยงามเลยนะครับ <laughs> ช่วงนี้ฝนตกครับ ฝนตก ฝนตกมาอย่างหนักเลยนะครับ ไม้ป่าในแปลงยางพาราสวยๆในช่วงฤดูฝนครับ ที่ป่าล้อมนา